สุดสายสุดป้ายอีกแล้วนะครับ คันนี้ Harley Davidson CVO Street Glide 117 Stage 1 นะครับ เพื่อนๆ จูน Direct จูน ครบครบคันนี้ 12,900 mileage เป็นรถปี 2021 เราเปิดไว้ 1,799,000 บาทนะครับ อันนี้ได้ท่อ Full Vance and High ด้วยนะครับ มา ทีนี้ดูเลขไมล์กันหน่อยนี่12,900 mileage นะครับสำหรับกระจกข้างนะครับ แบรนด์ยอดนิยม Marinade นะครับ crash bar หน้ามีให้นะครับ แล้วก็ crash bar หลังนะครับ Custom Bike นี่ แล้วก็มีตัวเป่าความร้อนนะครับพัดลมจาก Harley Davidson นะครับ เป่าเครื่องทำให้ความร้อนดีขึ้นให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับนี่สวยกริบเลย คันนี้มากับสีดำนะครับ Black Hole with Graphic นี่ ลากราฟิกเส้นสีแดงนะครับ ตัวหนังสือ Harley Davidson สีแดงด้วยนะครับ ชุดลำโพงอัปเกรดเต็มๆ 4 จุดครบๆเลยใครหารถไกด์ CVO อยู่จัดไปได้เลย ท่อเป็น Vance and Hines นะครับนี่ท่อนี้เป็นท่อ full ทีนี้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันนิดนึงก่อน คันเกียร์นะครับ รวมถึงก้านเกียร์ของ OG นะครับ ครบๆ ไง โอ้โห เอาเรื่องเกินคันนี้ 1,799,000 บาทนะครับ ใครมีรถสวยแบบนี้ไม่ได้ใช้งานส่งรูปรายละเอียด inbox มาได้เลยนะครับ เรารับซื้อถึงหน้าบ้านแล้วคันนี้อีกที 1,799,000 บาทจัดไป สวัสดีครับ